แบบมาจากโคราชตบมือให้หน่อยค่ะ ขอบคุณป้ากุ้งมากเลยนะคะมาตลอดทั้งมินิคอนพี่ปอแล้วก็หนูนะคะค่ะก็เป็นยังไงคะวันนี้สนุกไหมป้ากุ้ง
มากค่ะ หนูร้องเพลงเพราะด้วย
เอ๋สวยไหมคะสวยไหมแน่นอนค่ะบ้านนี้ลูกสาวสวย อ่าลูกชายก็หล่อหล่อ อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปโอ้โห มี โอ้ ลูกก่อนนะคะนี่ค่ะพี่ปอพี่ปอ เอ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านดีกว่า โอเคค่ะต่อไป บ้านเก็บฟุตอยู่ไหนคะ โอ้ซึ้ง หนูไม่นั่งนะคะประมาณสองร้อยล้านคน อย่าเพิ่งเปิดนะคะอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวหนูขอเดินนะคะพี่ซันมองไม่เห็น